สวัสดีครับ เดี๋ยวผมนี่มักอีก จะขวดหนึ่งไปครับเพื่อ ขาดเขินที่จะใส่ มักไว้ มันดีหอมๆครับ ใส่ระยะเวลา จากหน่อยจากอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็ได้ มันดีหอมละมุนเลยครับ ครับสามมีสามสี่ห้าตัวน้ำอ้อยสดครับ อันนี้กินเนยนม เนยครีม อันนี้กินกล้วยหอมครับอันนี้กินวานิลลาอันนี้ดาวนี่ ครับประมาณนี้แหละ คนจะผสมมาเนี่ย มีคนจับกล้องให้ ผมผสมแป๊บหนึ่ง ก็ประมาณย่างละ เนยก็ประมาณ สองโบกอันนี้สองโบกอันนี้สองโบกอันนี้ซองหนึ่ง ครับตามนี้ละ มักไว้ครับจักเดือนหนึ่งก็ได้ บ่ถึงเดือนครับผมใส่ก็ได้ เอาผมเดี๋ยวเอาไปเทสอยู่ผมว่างผมเดี๋ยวเอาไปเทสเลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเป็นทรงนี้ละ เขย่าเขย่าครับ ครับออกมาเป็นสีนี้ประมาณนี้ มักไว้ครับบัดนี้ เปิดดมมันก็ได้ หอม กะ หนูมันมักกินหยังครับ โอ้ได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 ้หนูมันนี่มัก หนูตามบ้านเฮามันมักกินอ้อยอันหนึ่งอ้อย กล้วยเอย นี่ครับกล้วยหอม อันนี้กินครีมครับหนูก็มักหอมเหมือนกัน วานิลลา นี่นะครับสามสี่ตัวหาตัวดีละ สำหรับการหมักน้ำหอมกะ มีแค่นี้ครับ หลักๆกะ หมักไปประมาณจัก สองสามมื้ออาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งแห่งดีครับเดือนหนึ่งไม่มีน้ำใสเจ๋วเลยเอาน้ำใสมาฉีด วันนี้ก็หอมนะครับหอมละมุนแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเทสกันเมื่อใดว่างจะไปเทสให้ให้เบิ่งได้ครับเด้อ สวัสดีตอนแรกอีกครับ สูตรน้ำหอมนี่มันเกิดน้ำหอม มาหาใส่หนูครับปลาเขาครับ ปลาเขาไม่แต่ว่าน้ำหลายโพด มันจะปั้นทิมครับ มาลองน้ำหอม กดที่ผสม ชุดใหม่ครับน้ำอ้อยสด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ หนูกัดเข่าพี่น้อง ใส่น้ำห้อยกัดเข่านี่เราหันดากเขาปลา ฉีดน้ำหอมแล้วครับ ไปหาเลาะใส่ตัวครับล่มรู้สึกว่าล่มจะเกินมือนี่ มันนี่เขาบ่ครับ เขากะดวงโชคดีไป มันบ่เขากะ มาเทศไหมครับเป็นหยัง สวัสดีตอนเช้าครับ แม่ยามหนูครับ เมื่อวาน รอบค่ำๆฝนเอ้ย ลมครับ ตอนคืนฝนตกมอไซค์เข้าปะไรพี่น้อง ขี่ดินท่ามครับ เฮ้ยจอดทิมพวกมอไซค์ยางบัดนี้ แล้วดวงผมมัน โอ้ย คุณครับมอไซค์จอดอยู่พูน ออกบ่ได้เลยจอดออกได้บ่ สาฟืนเข้ามา เอาไปเบิ่งกัน อยู่ทางโรงมัน จะเป็นแนวใดครับ เช็คน้ำหอมขวดไหม สูตรน้ำอ้อย หลังแรกนี่เขาป่ะครับ มีห้อยกัดอยู่จะว่าหนูหยัง ฝนตก ฝนตกฝนลิ้นมัดขึ้น อืม ว่าเขาพี่น้องเลย มันเป็นวันของเราใช่แล้ววันเนี้ย โอ้ย น้ำหลายเกินครับ ต้องครับน้ำ น้ำท่าเพิ่น ทางแรงก็แรง แต่ว่าทางนี้จนถ่วม หาหมองใส่ยากครับหนู นั่นมันมีบ่ล่ะ เอาใส่นี่ครับประมาณ สี่หาหลัง ใส่สามจุดตรงนี้ ไหลยามอีกสองจุดครับจุดทาง อู้ เห็นไหมดวง ไม้กับบ่งามดอก ใส่พอได้ บ่ได้อยู่ซื่อ ใส่ระดวงนี่เนี่ยแม่งน้ำฝนลงไปเลย เอ้านี่โตพี่น้องเสย ถือเสยครับ <laughs> ว่ามันจะว่าเขาน้ำขึ้น นี่ครับตัวหนู คือคือบ้านนี่คือ อ๋อ วันจะบ่ได้โตไหม ผมว่าจะได้กินแห้วหรือมั้งนี่ มีโตอยู่ครับมีโตอยู่ ฝนลิ้นทั้งฝนตกทั้งลม ไปไปดูหลังอื่นต่อเลยครับระว่างวันนี้ก่อน อือฮึ ไปหลังหนึ่งทางนี้จะเขาปะเขา มีโตอยู่มีโตอยู่ คือได้จากโตเท่านั้นละ โอ้ยว่าเขาครับ ต้องให้กัดหยาซื้อ น้ำก็ขึ้น เดี๋ยว มันจะมีตัวเพิ่มอีกบ่ เพราะว่าใส่อยู่นี่แค่ เจ็ดหลังหนึ่งบ่ ใส่กันเลยครับ พอมากัดผมใส่เลย เอานี่ก่อน ว่าเขาพี่น้อง น้ำครับน้ำดันสูงแล้วฝนตกขึ้นเลย ไปไปยังต่อ มันจะเป็นแนวไหน พบประดวงเนี่ย นี่พี่ใช้บ่เขา มีหนูตัวเดียวนี่มั้งครับที่มันกัดอยู่เนี่ยเพราะว่าบ่มีให้กัดหลายบันได ไม่งั้นให้หมาตัวนี้ หมากินมันเนาะ ไหน ซีรี ผลดีปีนี้ครับ น้ำท่วมอยู่ ครับเขาต้องอีก นะลองอีกจะได้อีกบ่ นี่ก็ว่างเปล่า อีกจากหลังบ่ นี่น้ำดันสูงครับ ท่วมอุ๊ยปลาคอ ปลาคอเลี้ยงลูกสิ ไม่งั้นไปละ ฮัลโหลบ่เนี่ย ครบปนดวงผมอ่ะ ไปครับไปจุดอื่นต่อน่าจะงั้นละ นะครับไปดูจุดที่สองกัน จุดที่สองนี่ประมาณ ห้าหลัง ว่ามันที่เขาหรือบ่ กับสภาพ ฝนตก ล่มแบบนี้ น้ำเรียกนี่น้ำท่วมติ คือน้อบัดน้ำ อืม เดี๋ยวพี่น้อง อ้าวว่างเปล่า จะดีดเป้าตั้งนี่นะ มันลันเอง บอกนะ เพิ่มยางกูเมื่อวานนะ อุ้ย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  หลังที่สองก็เงียบ อุ้ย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 หลบ อุ้ยอุ้ย โอ้ บ่ไหว ที่ลม คือห่างที่นี่ มันหมายรถหมดเนาะ สอง สาม นี่น้ำหาหรือเปล่า เอ้าล่มพี่น้อง นี่ครับ ดวงล่มแม่นแล้วครับ เอาเต็มสองมาแล้วครับ ไปไม้แล้วตัวก็ยังดีสภาพแบบเนี้ย พอได้กินอยู่แล้วครับ เทน้ำหอม ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่ประมาณสิบห้าหลังเอง ไปดูกันก่อน อืม เดี๋ยวหลังนี่ หลังนี่นิ่งครับ ดวงกบน้อยเนี่ย โอ้ อืม เดี๋ยวหลังนี้ หลังนี้ครับ เม็ดเซรี ตัวเดียวนี่ครับหนู กัดหญ้าบ่ไหลมันกัดเขาบ่ไหล เลยต้องยอมใส่ ใส่เพื่อที่จะ ดักไว้ครับ หน้าดักหลังมัน ดองเงินเสียด ใส่หาอัน ไปใส่นอหนึ่ง หนึ่งสอง สี่ ครบแล้วพี่น้อง ลงหาอันครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับ ไปครับไปจุดที่สามต่อกันจุดนี้นี่ นี่แค่สี่ไอ้สามหลัง เห็นไหมบ่ได้ไหม สามหลังครับพอห้อยกัดหญ้าเลย ใส่ลงเบิ่ง โอ้ ลงแล้วบ่เนี่ย โอ้ยว่าเขาครับ กัดหญ้าว่าเขา ใส่น้อไม้บ่เนี่ยเนาะ ผมว่าแหละไม้เฮียลงข้างล่าง อุ้ยอุ้ย ไกลครับเดี๋ยว ตัดต่อไปเอา อีกสองหลังครับ ใส่กันไว้ครับ หนูเจาะจุดหนึ่งประมาณใช้จากสามอันสี่อัน จุดไหนมันไปเขาวะ มิดซีรีพี่น้องหนูต้องเขาวะ โอ้ย เอาหลังสุดท้าย จะเป็นไหน น่าจะเขาหลังนี่ก็ได้เราบอกไปทั้งคุณ รุนกันเหี่ยววะ เหี่ยวอีหลี มันมีโตเลยครับ อาจจะเป็นนมต้องเขา ไปครับไปเช็คยอดกัน สรุปยอดเช้านี้ก็ได้สองตัวครับ กับสภาพอากาศฝนตก ทั้งลมครับพายุเข้าช่วงนี้ ก็ยังคิดว่าดิดิกินด้วยครับ น้ำหอมจุด ไม่กับสูตรน้ำอ้อยเอามาเทศเบิ้ง สูตรผสม ต้นคลิปนะครับ อีสานพรานสปอร์ตครับอึดเวียกทีมฝากกันไว้ครับกดไลค์กดติดตามให้นะ ขอบคุณครับ